ສະบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปมาเป็น กี่วันแล้วอะ 7-8 วันแล้วนะทุกคน คืออูก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งแบบเมื่อเรามีปัญหาหรือว่ามีแบบสิ่งที่จะให้เราคิดอะทุกคน มันก็แบบคิดไม่ออกว่า เอ้ย ต้องทำอะไร ต้องทำคลิปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำคลิปไป 8-9 วันนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบรอดูคลิปของอูนะ อูกลับมาทำอีกแล้วทุกคน มามาหายหาย โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเป็นเครื่องจักรตัดหญ้าโดยใช้รีโมทบังคับนะคะทุกคน ซึ่งผลิตที่ประเทศไทยทุกคนค่ะ โอ้โห แบบคนไทยนี้ต้องบอกว่าแบบคนไทยแบบเก่งมากๆในการ เสียงสุนัขทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ คือเก่งมากๆในการแบบว่าคิดประดิษฐ์สร้างทำนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมานะคะทุกคน ซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องจักรที่แบบว่าทันสมัยมากๆเลยก็ว่าได้แบบ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานคน คือทุกคนมันประหยัดแรงงานคนนะคะ แล้วก็มันทำให้งานที่เราจะทำอะทุกคนมันสำเร็จมันเสร็จเร็วขึ้นนะทุกคน แบบการที่เราใช้อะไรเครื่องตัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบังคับไป แล้วก็มันก็แบบมันจะเร็วนะคะ แล้วก็สามารถเอาเวลาเหลือจากตรงนั้นก็ไปทำอย่างอื่นหาเงินอย่างอื่นได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเครื่องจักรตัดหญ้านะคะที่ใช้รีโมทบังคับ แล้วก็ผลิตที่ประเทศไทยมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ทุกคนก็จะเป็นเครื่องจักรที่ก็เป็นขนาดที่ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ว่าแบบแรงการทำงานนะทุกคนแบบจิ๋วแต่แจ๋วอะทุกคนดูนะ โอ้โห คือมันประหยัดแบบแรงงานมากๆทุกคน โอ้ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ มันน่าจะขึ้นกับรุ่นด้วยแล้วก็ขนาดด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีแบบหลายๆขนาดนะคะ ซึ่งเครื่องตัดหญ้านี่นะคะ ก็ได้ออกแบบแล้วก็ผลิตนะคะทุกคนที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็แบบออกแบบมาอะไรอะทุกคนออกแบบมาเพื่อภูมิภาคในประเทศไทยโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าประเทศไทยก็อาจจะมีแบบเป็นเนินอะไรบ้างทุกคนก็เขาก็ออกแบบมาแบบเพื่อแบบว่ามีที่ชันแล้วก็อะไรก็สามารถแบบว่าใช้เครื่องจักรตัวนี้ตัดหญ้าได้นะคะทุกคน ดูดิทุกคนแบบไปทีเดียวคือเรียบเป็นแถวไปเลยอะดูนะทุกคนแบบใหญ่แบบนี้จะสามารถตัดได้ไหมเฮ้ยทุกคนได้เฉยเลย แต่ก็ไม่ขาดนะ ก็น่าจะแบบลืมแบบตัดไปแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง โอ้ อันนี้นะคะก็แบบเหมาะนะคะสำหรับการใช้ตัดหญ้าแบบพวกเป็นสวนอะไรอะสวนแบบส้มหรืออะไรอย่างงี้ซึ่งแบบเป็นหญ้าที่ไม่ค่อยแบบมีต้นแบบใหญ่สักเท่าไหร่เป็นหญ้าแบบเล็กๆแบบนี้ทุกคนก็แบบเหมาะเลยนะโอ้แรงมากอะทุกคน คือเราสังเกตดูจากแบบหญ้านะคะที่แบบเขาตัดมันจะเป็นแบบเป็นอะไรทุกคนมันละเอียดเลยอะทุกคนมันไม่ใช่แบบตัดเป็นต้นเป็นต้นมันจะเหมือนแบบมันบดอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็จะใช้แบบตัดหญ้าในสวนยางนะคะยางพารานี่น่ารักอะทุกคนเหมือนแบบเหมือนรถอ่าเด็กเล่นนะทุกคนเจ๋งมากโอ้แล้วอูก็เห็นแบบอีกหลายคลิปนะคะที่แบบเขาแบบนั่งอยู่บนเครื่องนี่เลยแล้วก็บังคับไปแล้วก็แบบตัดหญ้าไปอันนี้แบบยิ่งแบบเจ๋งนะคะทุกคนมันก็จะมีแบบหลายๆรุ่นมันก็จะมีแบบขนาดเล็กกว่านี้อีกนะคะแล้วก็มีขนาดที่แบบใหญ่กว่านี้อีกโอ้สุดยอดมากหญ้ารกๆนี่คือแบบหายไปในพริบตาเลยอะทุกคนเจ๋งนี่ทุกคนว้าวคือถ้าเราจะใช้แบบจากตัดหญ้าที่แบบเป็นคนบังคับตัดอะไรเนี้ยทุกคนมันก็จะใช้เวลาเยอะกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เสี่ยงนะคะจากการใช้งานอาจจะคือเห็นหลายเคสมากๆที่แบบใบพัดอะทุกคนมันอาจจะถูกแบบหินหรืออะไรเนาะทำให้ใบพัดที่ตัดหญ้าทุกคนมันหักแล้วก็มาโดนคนนะบางคนก็เสียขาบางคนก็บาดเจ็บนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากๆนะคนถ้าแบบใช้เครื่องจักรแบบนี้ทุกคนมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็คือเร็วด้วยนะคะ งานก็เสร็จเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน โอ้ ใครนะคะที่เคยใช้หรือว่าแบบมีอยู่ที่บ้านตอนนี้เคยใช้ก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะทุกคน นี่ โอ้ คือมัน <laughs> น่ารักอะทุกคน ใช้ตัดหญ้าแบบที่เป็นหญ้าอ่อนๆสวนแบบนี้ทุกคน ได้แบบง่ายนิดเดียวแบบบังคับไปแล้วก็แบบ นี่เห็นปะ เจ๋งมากอะ อยากได้สักเครื่อง <laughs> โอ้โห เนี่ยทุกคน เราก็สามารถแบบบังคับไปแบบ แล้วเนี้ย น่ารักเนาะมันเหมือนแบบคล้ายๆแบบรถถังอะทุกคน โอ้ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ขนาดที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ปะ ดินนะคะที่เป็นแบบ มีอะไรทุกคนมันไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้ก็สามารถตักได้นะคะ โอ้ นี่เห็นปะ แบบคนก็คือแบบยืนบังคับแบบ สบายสบายเลยอะ นี่ โอ้สุดยอด นี่ทุกคน สุดยอดจริงๆอะทุกคน คือเอาจริงคนไทยนี่แบบ ฉลาดแบบ มีความคิดแบบพัฒนาแบบ หลายๆอันเลยอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นที่คลิปที่อูทำไปนะคะ เป็นคลิปแบบแต่งรถไถ แล้วเอาไม่ใช่แต่งรถไถใช่ละแบบแต่งรถไถซิ่งนะคะทุกคน แล้วก็แต่งรถเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ความคิดสร้างสรรค์มาก นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นเครื่องจิ๋วๆแต่ว่าแจ๋วนะ เห็นปะ สุดยอดอะ นั่นแหละทุกคนที่แบบอูได้บอกไปนะคะว่าประเทศไทยเขาแบบมีความคิดสร้างสรรค์ คิดแบบจะทำในอะไรทุกคน สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ คือผลิตแบบสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆ คือทำสิ่งนี้ออกมา มันคุณภาพไม่ค่อยดีหรืออะไรยังไง เขาก็จะมีการพัฒนาหรือแบบปรับปรุงปรับแต่งให้แบบมันแบบดีมากขึ้น เพื่อแบบความสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็คือใครนะคะที่ทำเป็นเกษตรกรทำสวนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะเข้าใจดีนะคะ ในการแบบใช้เครื่องตัวนี้ทุกคนว่ามันจำเป็นขนาดไหนนะคะ ก็คือถ้าเราจะใช้แบบตัดหญ้าที่เป็นแบบคนตัดอะทุกคนค่ะ มันก็จะเสี่ยงนะคะ ในการแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะใช้เวลาแบบเยอะกว่า ถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนี้ทุกคน มันจะใช้เวลาน้อยกว่า แล้วก็ความเสี่ยงก็ไม่มีด้วยนะ ก็จะเสร็จเร็วกว่านะคะ โอ้ ถ้าเป็นบ้านของอัวทุกคน คือบางแห่งเขาก็ยังไม่ใช้แบบจักรตัดหญ้านะคะ เหมือนแบบที่บ้านที่อูอยู่อะทุกคน คือเขาจะยังไม่ใช้แบบจักรตัดหญ้า เพราะว่ามันเป็นอะไรทุกคน ดินที่มีหินเยอะนะคะ คือถ้าใช้จักรตัดหญ้าตัดมันก็จะเสี่ยงมากๆในการเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากอยู่ที่บ้านของอูเขาก็จะ เขาเรียกว่าเอาแรง อูไม่แน่ใจว่าคนไทยเรียกว่าอะไรอะทุกคน เหมือนแบบวันนี้ไปของคนนี้ คือไปอะ เขาจะใช้อะไรอะทุกคน มันเหมือนเขา อูไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไร แต่อูจะเรียกภาษาลาว แต่มันจะเป็นแบบภาษาลาวเรียกแวกอะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็จะใช้นะทุกคนก็บายนะคะ หรือว่าถางตัดหญ้าทุกคน ก็จะเอาแรงกันเหมือนแบบวันนี้ไปของคนนี้ทำแบบตัดสวนคนนี้ วันหลังก็ไปตัดสวนคนนั้นอะไรอย่างนี้ทุกคน เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ ถ้าจะทำคนเดียวก็คือไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าคือเราตัดเอาอะทุกคน มันก็จะช้านะ เราตัดไปแบบถ้ามันกว้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็คือยังไม่เสร็จนะคะ หญ้าข้างหลังก็ขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้แบบการแบบเหมือนช่วยๆกันนะคะ วันนี้ไปของคนนี้ วันหลังก็ไปของคนอื่นต่อๆไปนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ยังไม่มีแบบนี้นะคะทุกคน คือถ้าอูมีสวนอูก็แบบอยากได้สักเครื่องหนึ่ง แต่ประเด็นคือไม่มีสวน โอ้ เจ๋งอะทุกคน คือถ้าเป็นที่ลาวใช้ไปตัดอันนี้ สวนมะส้มอะทุกคน สวนส้มนั่นแหละ คงจะแบบเจ๋งมากๆ ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ เครื่องตัดหญ้าที่คนไทยผลิตเองนะคะ แล้วก็ใช้งานจริงที่ประเทศไทยเลย ก็คือแบบเครื่องจักรนี้นะคะ มันก็จะช่วยในการตัดหญ้า แล้วก็จะทำให้การทำเกษตรกรของคนไทยอะทุกคนมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยน้อยลงนะคะ ในการทำสวนยาง สวนส้ม สวนอะไรต่างๆนะคะ ถ้ามันเป็นพื้นที่แบบค่อนข้างแบบเรียบนะคะ ไม่เป็นเนินภูแบบชันจนเกินไป มันเครื่องจักรนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะทุกคน คือเจ๋งมากอะทุกคน คือแบบที่จริงอูก็ไม่ <laughs> คือเป็นอะไรแบบใหม่ๆสำหรับอูมากๆ อูก็ไม่เคยเห็น แต่ว่าอูไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งอะทุกคนผ่านอูเลื่อนเฟซนะคะ คือผ่านแล้วก็เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่แบบเขาอันนี้ทุกคนเหมือนกับเขาโฆษณานะคะ เครื่องจักรตัวนี้อูก็แบบสนใจแล้วก็อูก็ไปค้นหาคลิปต่างๆใน TikTok นะคะ แล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆสำหรับอู คือที่ผ่านมาอูก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศไทยเขามีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องจักรตัดหญ้าที่ใช้รีโมทบังคับนะคะ เราก็สามารถแบบว่ายืนบังคับ แล้วก็รถนั้นก็จะเหมือนแบบรถบังคับของเล่นเด็กอะทุกคนนั่นแหละ คือมันคล้ายๆแบบนั้นเลย แต่ว่าอันนี้แบบเราใช้งานได้จริงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของอูมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้อูมาโดยตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย